สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสรุปนะคะในเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเป็นยังไงคะนักเรียน เป็นการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สารยังคงเป็นสารเดิม ไม่ได้เปลี่ยนเป็นสารใหม่นะคะ การเปลี่ยน จะแบ่งออกเป็น2แบบนะคะ 1 เป็นการเปลี่ยนสถานะ 2 การละลายนะคะ การเปลี่ยนสถานะจะเกิดจากสารที่ได้รับความร้อนและสารสูญเสียความร้อนนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างสารที่ได้รับความร้อนก่อนนะคะ สารที่ได้รับความร้อนอาจทำให้ของแข็งเปลี่ยนเป็นของเหลวนะคะ เช่นคุณครูทดลองให้นักเรียนดูแล้วของแข็งคือก้อนน้ำแข็งนะคะ ให้ได้รับความร้อนจากอุณหภูมิห้องนะคะ เขาจึงเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นของเหลวนะคะ เรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าการหลอมเหลวนะคะ ซึ่งนักเรียนจะ ส่วนใหญ่จะตอบผิดพลาดในข้อนี้มากนะคะ จากของแข็งก้อนน้ำแข็งเปลี่ยนไปเป็นน้ำเปล่านะคะ เปลี่ยนสถานะแบบนี้สารก็ยังเป็นสารเดิมเรียกว่าการหลอมเหลวนะคะ นักเรียนอย่าหลงผิดตอบว่าการละลายนะ ต่อไป ของเหลวเปลี่ยนเป็นแก๊ส ของเหลวคือน้ำเปล่าธรรมดานะคะ แล้วคุณครูเอาไปต้มด้วย ตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ ทำให้ของเหลวที่อยู่ในขวดรูปชมพู่นั้นเปลี่ยนไปเป็นแก๊ส เป็นไอน้ำนะคะ เรียกการเปลี่ยนแปลงจากของเหลวไปเป็นแก๊สนี้ว่าการกลายเป็นไอนะคะ ต่อไป ของแข็งเปลี่ยนเป็นแก๊ส เช่นอะไรคะนักเรียน ของแข็งเปลี่ยนเป็นแก๊ส เช่น การบูน ลูกเหม็น พิมเสนนะคะ เมื่อเขาได้รับความร้อน เขาก็จะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นแก๊สเลย โดยไม่เปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวก่อนนะคะ เราจะเรียกการเปลี่ยนข้ามแบบนี้ เรียก การเปลี่ยนแปลงนี้ว่าการระเหิด โอเคนะคะ ต่อไป สารที่สูญเสียความร้อนนะคะ หรือการได้รับความเย็นนั่นเองนะคะ สารที่สูญเสียความร้อนอาจทำให้ ของเหลวเปลี่ยนเป็นของแข็ง เช่นคุณครูพาทำ น้ำผลไม้เปลี่ยนเป็นเกล็ดน้ำแข็งได้อย่างไรนะคะ ของเหลวจากน้ำผลไม้เป็นของเหลว เปลี่ยนให้เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ ของเหลวเปลี่ยนเป็นของแข็ง เรียกการแข็งตัวนะคะ บางคนอาจจะตอบมานะคะ การแช่แข็งไม่ใช่นะคะ เราต้องเรียกทางศัพท์วิทยาศาสตร์ว่าการแข็งตัวนะคะ ต่อไปแก๊สเปลี่ยนเป็นของเหลว จากแก๊สนะคะที่เป็นไอน้ำเปลี่ยนกลับมาเป็นของเหลวนะคะ ที่คุณครูได้ทดลองให้นักเรียนดูแล้วนะคะ จากแก๊สที่อยู่ในถุงพลาสติกที่ถูกความร้อน นะคะ ไปเป็นแก๊สและเปลี่ยนกลับมาเป็นของเหลวที่เกาะตามถุงพลาสติก เกาะตามภาชนะต่างๆนะคะ เรียกการเปลี่ยนสถานะนั้นว่าการควบแน่นนะคะ เนื่องจากแก๊สสูญเสียความร้อนนั่นเองนะคะ จึงควบแน่นนะคะ ต่อไปแก๊สเปลี่ยนเป็นของแข็งนะคะ จากแก๊สเปลี่ยนกลับมาเป็นของแข็ง เช่นการทดลองของพิมเสนนะคะ ที่คุณครูให้พิมเสน สูญเสียความร้อนโดยการ ปิดตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ และทำให้แก๊สของพิมเสนนั้นสูญเสียความร้อนนะคะทำให้แก๊สกลับมาเป็นของแข็งเลย โดยไม่เปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวก่อน เราจะเรียกขั้นตอนนี้ว่าการระเหิดกลับนะคะ อันนี้เป็นการอธิบายในเรื่องการเปลี่ยนสถานะนะคะ ของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ต่อไปการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีอีกหนึ่งอย่างคือการละลายนะคะ การละลายเกิดจากสาร2ชนิดขึ้นไปผสมกันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เช่นคุณครูยกตัวอย่าง คุณครูได้ทำการทดลองให้นักเรียนดูแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทรายกับน้ำ มีน้ำมันพืชกับน้ำ มีเอทานอลกับน้ำ แล้วก็มีอะไรอีกคะที่คุณครูทดลองให้นักเรียนดู มีพิมเสนกับน้ำ มีแป้งมันกับน้ำนะคะ 5 ชนิดที่คุณครูนำสาร 5 ชนิดมา ละลายกับน้ำให้นักเรียนดูนะคะ ทีนี้เกิดการละลายกี่สารคะที่นักเรียนได้สังเกตนะคะ สาร2ชนิดขึ้นไปผสมกันแล้วกลายเป็นเนื้อเดียวกันถึงจะเรียกว่าการละลายนะคะ สาร2ชนิดขึ้นไปผสมกันเป็นเนื้อเดียวกันได้สารละลาย ซึ่งจัดเป็นสารเนื้อเดียวนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจึงสรุปได้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ